ขณะนี้
นี้ คุณแม่เนี่ยจะจัดการกับพี่ว่า
ปาหนันนั้นออกมาเที่ยว
อุปะ
อะไรเนี่ย
โอ
เดินไม่ดูตามาตาเรือเลยหรือไงมีตา
้ สวย
มาเจอกับคุณเจ้ากฤษณะพอดี
หรือเปล่าฮะ
ขออภัยคุณชื่ออะไรบอกที
ไม่รู้จักมักจีดูสิถามชื่อทำไม
อยากจะรู้ถามดูนิดหน่อยเป็นได้ถามแค่เนี้ย
ไม่ได้
โอ้ยโถใจถึงดำหนักหนา
ขออภัยมีธุระจะทำ
โปรดผมหน่อยสักคำถามชื่อจงตอบมา
ฉันไม่รู้เอดูสิอย่ายักข้า
โทษคนสวย
ตาบ้า
โอ้ย พูดจาไม่เพราะเลยเธอโอ้ โอ้โอ้ละเนอเออเออน้องเอ๋ย
ลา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 ฉันไม่ใช่น้องเธอ
งั้นมาเจอหญิงเก่งอุ้ย
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงนักเลงท้ามาแบ่งกับฉันทำไม
ถามดูอยากรู้จัก
ฉันยิ่งชักไม่ไว้ใจ
ผมไม่ใช่ไอเสือที่ไหนเพียงถามไถ่เอาไว้คุยกัน
ขออภัยคุณไม่ใช่นายอำเภอจะได้บอกให้เธอ
ถามไม่ได้ยังไง
สัมภาษณ์แล้วจดชื่อฉัน
อ่ะ ไม่เป็นไรชื่อเธอนะไม่สำคัญโปรดจงรู้ชื่อฉันบอลเพชรมณีรู้ไหม
ใคร
ไม่รู้จักหรอกเหรอ
ไม่รู้จัก
นี่ไม่รู้จักบอลเพชรมณีได้ยังไง
เขาเป็นใคร
ไม่รู้จักเหมือนกัน
ถอยไปนะ
โอ้โหโอ้โอ้ละเนอเออเออน้องเอ๋ย
ลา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 ฉันไม่ใช่น้องเธอ
งั้นมาเจอผู้หญิงเก่งอุ๊ย
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงนักเลงเธอมาแบ่ง
สองครั้งแล้วนะ
กับฉันทำไม
ถามดูอยากรู้จัก
ฉันยิ่งชักไม่ไว้ใจ
ผมไม่ใช่เสือที่ไหนเพียงถามไทยเอาไว้คุยกัน
ขออภัยคุณไม่ใช่นายอำเภอจะได้บอกให้เธอสัมภาษณ์แล้วจดชื่อฉัน
ไม่เป็นไรชื่อเธอนะไม่สำคัญโปรดจงรู้ชื่อฉัน
ชื่ออะไร
กฤษณะนะจ๊ะรู้ไหม
กฤษณะ
โอ้โห
กฤษณะไหนไม่ทราบ
โทษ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  แต่งตัวก็ดี
แน่นอน
ผิวพรรณก็ดี
แน่นอน
ปากจัดเป็นบ้าเลยอย่างเงี้ย
เฮ้ย
ทำไม
ฉันก็จะคุยดีกับคนที่น่าคุยเท่านั้นแหละแต่เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้คุณเดินภาษาอะไรมีตาหรือเปล่าแล้วมาเดินชนฉันเป็นผู้ชายเนี่ยคำขอโทษสักคำเนี่ยมีไหม
โอ้โห ปากจัดอย่างเงี้ยอยากจะรู้นักมีผัวหรือยังเนี่ยฮะ
เฮ้ย
ผัวจะอยู่ด้วยไหมเนี่ยปากขนาดนี้เนี่ยเป็นผู้หญิงเป็นกุลสตรีสเปล่าเดินชนผู้ชายแทนที่จะเอ่ยคำว่าขอโทษค่ะขอโทษขาไม่มีไม่แต่ด่าชอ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 
อยากจะทราบว่าทำไมฉันต้องขอโทษคุณด้วย
ก็เธอชนฉัน
โอ้โห นี่สงสัยจะไม่ใช่คนแถวนี้ใช่ไหมถึงว่าไม่รู้จักฉัน
พูดอย่างนี้จะบอกว่าตัวเองเนี่ยยิ่งใหญ่อยู่แถวนี้เหรอจ๊ะ
แน่นอนฉันเนี่ยร่ำรวยอยู่แถวนี้
โอ้รวยด้วยอ่ะ
โอ้แน่นอน
งั้นอยากจะรู้จังว่าคุณหนูเนี่ยชื่ออะไรครับ
พูดเพราะขนาดนี้ฉันก็ยินดีจะแนะนำตัวให้รู้จัก ฉันที่นามว่าปาหนันลูกสาวของคุณหญิงแม่หนอดทิงนองหน่อย รู้จักไหม ขำอะไรอ่ะ
นามสกุลบ้าอะไรนามสกุลคนรวยทิ้งนองหน่อย
อุ๊ยอย่ามาล้อนามสกุลนะ
เมื่อกี้เธอบอกว่าเธอยิ่งใหญ่เธออวดร่ำอวดรวย
ใช่
แสดงว่าเธอไม่รู้จักฉันสิท่า
เธอเป็นใคร
ถ้าหากว่าเธอรู้จักฉันแม้แต่นิดเดียว รับรองเธอนี่จะหนาว
ทำไมต้องหนาวผลิตน้ำแข็งเหรอที่บ้านน่ะ
ลมมันเย็น
ชื่ออะไร
ฉัน ให้นามว่า ขุนโจรกฤษณะ <laughs> อ้าวอึ้งอึ้งอึ้งกู
น่าสงสารน่าสงสาร
เดี๋ยว สงสารทำไม
ฉันก็ต้องสงสารคุณน่ะสิดูสิแขนขาก็ครบครบสามสิบสองประการ
ก็ใช่
งานอื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะไม่คิดจะทำ แต่คิดจะเป็นอยู่อย่างเดียวโถไอ้โจรกระจอก
จุดคำพูดเธอเดี๋ยวนี้เนี่ยนะปาหนัน
ไม่หยุด ทำไม
แสดงว่ายังไม่เคยรู้จักรสชาติของคุณโจรใช่ไหมจ๊ะ ปาเก่งๆอย่างเงี้ยอยากจะรู้นะ ถ้าได้โจรเป็นผัวจะรู้สึกยังไงบ้างจ๊ะ
หยาบคาย
โอ้ย
ทุเรศ ถอยไปนะ ไอ้พวกขุนโจรขุนเจ๊ง
โอ้ย ด่าอีกแล้วนะ
ยิ่งฟังยิ่งแซงลำไส้
คำก็ด่าสองคำก็ด่า
ยศสะก็เสื่อมไม่เหลือมาใส่ แม้แต่หางตาซ้ายยังไม่สน
จริงหรือเปล่า
หัวใจแข็งปึงตึงเปีย ชาตินี้ไม่เจี๊ยผัวโจร
โอ้ย คำก็ด่าสองคำก็ด่า
มาถอยไป
สวยมักสวยนักหรือไงฮะ
สวย อย่ามาเข้าใกล้
อย่ามาเปรียบเปรยเย้ยยันเลยนะปานัน คนหญิง
อุ้ย เหม็นสาบ
ถึงพี่เป็นโจรเที่ยวปล้นก็จริง
อย่ามาถูกตัวนะ
ไม่ทำในสิ่งอย่าปล้นเธอช่าง สวยเซ็กเอ็กอึม
แน่นอนอยู่แล้ว
เดี๋ยว แน่ใจหรือเปล่าเนี่ยฮะ
แน่ใจฉันมั่นใจ
โอ้โห
ยี่สิบสี่สามสี่สามห้า
ฉันสวยสะปื้มทุกแบบอย่ามาพูดยั่ว ไม่ตัวแสบเพราะความสวยนะเธอแทบท่วมทนถึงโจรอย่างพี่ มีราคา แต่ก็รู้ ระยะอ่อนโยน
จะหลีกทางไหม
ไม่หลีก
ไม่หลีกใช่ไหม
ไม่หลีก
อ่อนโยนนักเหรอได้
โอ้ย เธอตบฉันอย่างนั้นเหรอ ฮะกล้าตบเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวปิ่นมุก
ทำไม
โอ้โหอะไรเนี่ยหลบทำไมนักหนาแล้ว
แล้วทำไมจะต้องยอมอ่ะ
ก็จริงๆเนี่ยคนเรื่องของเล่ามาเนี่ยบอกว่าถ้า มุกตบพี่แล้วให้พี่จับมาจูบอ่ะ
แล้วพี่มีปัญญาหรือเปล่าล่ะ
อ๋อนี่ท้าเหรอ
อ้าวท้า
อ๋อคิดว่ามีปัญญา
ก็คิดว่าพี่ไม่มีปัญญา
อ่ะลองใหม่
ลองใหม่ใช่ไหม
เออ โอ้ย จะไปไหนฮะ ไปไหน ไปไหน เก่งมากเก่งมากใช่ไหม
โอ๊ยหลุดเลย โอ๊ยพี่บอล
เป็นไง
โอ๊ย
หัวโกรนไปแล้วนางเอกหัวโกรนไปแล้ว
ทำกับปาหนันอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย มันจะมากไปแล้วนะ
โอ้ย
โอ๊ยอย่าเกลียดอย่าเกลียดอย่าเกลียด
อยากเย่งอยากเย่งเย่งนี่ ไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้น
โอ๊ยขนลุก
เก่งมากเลยใช่ไหม
ดูซิว่าการตบกันกระจูบกันแล้วรูปหายไปมันคืออะไร ท่านผู้ชมครับ นึกภาพตามไปนะครับว่าทั้งสองนั้น อุ้มหายกันไป ในที่สุด ผู้หญิงก็สู้กำลังผู้ชายไม่ได้ ปาหนัน ต้องตกต้องเป็นของกฤษณะ
อีกฤษณะ ดูสิ ศักดิ์ศรี ที่ฉันอุตส่าห์สู้เพื่อพี่รอ จะได้ผัวรวยๆยศใหญ่ๆจบกัน
หนันจ๋า มานั่งร้องห่มร้องไห้อยู่ทำไม โทโทโทแทนที่จะเป็นเมีย แทนที่จะปรนนิบัติผัว มานั่งด่าทอนั่งร้องไห้อยู่ได้
ไม่ต้องมาเข้าใกล้ ออกไปเลย
ออกไปไหนละจ๊ะ สถานที่นี้เป็นซ่องโจร ถ้าฉันไม่อนุญาตให้เธอออกเธอก็ไม่มีสิทธิ์ออก
นี่กฤษณะ ปล่อยฉันกลับบ้านเถอะนะฉันอยากกลับบ้านแล้วอ่ะ
อยากกลับบ้าน ถ้าอยากกลับบ้านก็ต้องทำตัวดีๆและฉันจะปล่อยให้เธอกลับ ตอนนี้ฉันปวดเมื่อยไปทั้งตัวเลย และฉันก็เหนื่อยมากด้วย ฉันอยากจะนอนเธอเป็นเมียต้องปรนนิบัติฉันบีบนวดให้กับฉันหน่อย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ จะให้ฉันนวดหรือไงเราตั้งแต่เล็กจนโตนะฉันนวดใครไม่เป็นหรอกนะ
ก็หัดทำซะสิใครเป็นตั้งแต่เกิดนะ
ก็ฉันนวดไม่เป็นคุณหญิงแม่เนี่ยไม่เคยใช้ให้ฉันทำอะไรเลย
แต่ฉันเป็นผัวเธอเธอต้องทำให้ฉัน
ฉันไม่ทำฉันทำไม่เป็น
ทำหน่อยนะ
ไม่ทำไม่ทำอ้าว
จะทำไหม ไม่ทำแล้วก็แทงทิ้งนะ
ทำก็ได้
ต้องให้ดุอยู่เรื่อยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย นั้น
ฮะ
นี่คนนะไม่ใช่วัวใช่ควายบีบอะไรขนาดนี้เจ็บไปหมด
เอาแรงไปเหรอ
แรงไป นวดฉันจะนอน
กฤษณะกฤษณะกฤษณะ ไอ้กฤษณะ มึงย่ำยีและทำลายศักดิ์ศรีของกู มึงกับกู อย่าอยู่ร่วมโลกกันเลย เห็นกฤษณะ หลับสนิทตายแน่ไอ้กฤษณะ ฉันรอช่องว่างจังหวะ เพื่อตัดพันธะทอดถอน ยกมีดขึ้นจ้วงหวังแทงดวงใจเพื่อตัดอาลัยขาดรอง ตายซะเถอะไอ้กฤษณะ
จะทำอะไรปาหนันหยุดที่นี่นะกลับมา จะหนีฉันพ้นหรือไงฮะ